โอเค
เห็นวันนี้ในดิสคุยกันสนุกดีจังเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs>
นั่นแหละฮะ ผมไม่อยากพูดแบบไม่มีหลักฐานนะ
คน เอ๊ะทำไมคุณหลุดหรือเปล่า โอ้ย ห่วง
ฝั่งนู้นเคลียร์แล้วเนาะโอเค
อืม อืม
อืม
ไม่มี โอเค
มีพยาบาลครับ
ครับผมเก็บเลยเก็บเลย
ผมไม่ค่อยได้ใช้อะดิ
โอเคนะผมเก็บไปแล้ว
เก็บเลยฮะเก็บเลยฮะ ถ้าบั๊ก <laughs> ถ้าบั๊กไอ้ resupply มันยังอยู่ผมก็ไม่ค่อยได้เก็บแล้วครับ
อ๋อโอเคเออรู้เรื่อง
มันไม่มีอัปเดตใช่ไหมวันนี้
<laughs> ไม่มีครับ แต่ว่าเหมือนอีก2 วันจะมีไอ้นี่นะผมแจ้งเตือนอีก2 วันจะมี Twitch drop นะครับปืนอะไรวะ ไอ้ที่มันเป็นไรเฟิลติดกล้องอะครับ ผมจำชื่อปืนไม่ได้
อ๋อโบ๊ทกล้องเหรอโบ๊ทไหนเฮฟวี่โบ๊ทหรือโบ๊ทธรรมดาครับ
น่าจะโบทธรรมดาครับ จะมี Twitch drop ครับ อีกวันที่ 17
ไม่ได้ ข่าวสารเนาะ
ผมแจ้งเตือนไว้ก่อน
เป็นไหนๆนะผู้สงสารเนาะ
<coughs> ยังครับเดี๋ยวผมทำใกล้ใกล้วันแล้วเดี๋ยวผมไปนี่อีกที <coughs> เอามาประดับเอาไม้นี่เฉยแหละไม่ได้ใช้หรอก
นิวโทนิวโท
โอเคกระสือ
เดี๋ยวแล้ว
ผมเคลียร์ตัวเล็กฮะ
ไปคิด อืม โอ้ยหลุดไปพ้น
คิว confirm มาละ
ว่าไงไปเต้ หึ ซื้อใหม่ ซื้อใหม่ได้แล้ว ผ่อนจะหมดแล้วซื้อได้เลย ใช่ปะ อะไร
ล่วงครับ โอ้กระสุนหมด
แล้วต้องปีนไปก่อน โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเอาพลาด
En route. Stabilizing traumatic wound. You are ready to re-engage the enemy.
เจ็ดท่านยำ
โอ้
Aid requested.
เฮ้ยกระสุนหมดจังหวะนี้
อุ๊ยอื้อหือ
Gratitude expressed.
โอ๊ยเต็มเต็ม
ล่วงฮะ โอ้เสียดายกระสุนหมด
เก็บยากนะเออ
เออยาข้างหลังมีคนเก็บยังครับ
เก็บแล้วครับ
โอเค เสียดายกระสุนหมด มีกระสุนที่เก็บไหมอะ สวยแล้ว เนี่ย อัพเพิ่มกระสุนมาทุกอันเลยนะแต่ก็ยังไม่พออยู่ดี
<laughs> แล้วนี่ไงข่าวดี
เฮ้ยกอง
รีสักมา
ให้ผมขอพยาบาลนะ
เอาไปเลย
เดี๋ยวผมรอเจอตู้ resupply แล้วใช้ยาแล้วจะกันตายรอบนึง
เสียงตุ้มตาม
First waypoint ahead. Let us enter the camp.
อือหือ
Heavy มันน่าจะมีแบบ มีดติดปลายปืนเนาะ <laughs> มีรีมันจะได้สู้กับเขาได้บ้าง
<laughs>
อันนี้มีแต่ตีน <laughs> จะเหยียบพื้นอย่างเดียวเลย
นั่นสิ ไม่คำตอบนะ
Talassa, you need to acquire the Astra Militarum demolition codes required to deploy and arm their ordnance. Source one from any soldier you see, alive or otherwise.
Nothing. Keep looking.
เฮ้ย
มี
คือพิเศษ
elite นะครับระวังด้วย
A dead end.
รับทราบ โอ้ยไซคิ
I have the codes, brothers. Captain,
โอเคพบรหัสแล้วผมกำลังไป
demolition codes are secure.
ไปเลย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 
Proceed to the Promethium refinery and complete the demolition preparations.
โกยโกยโกยแหละโกยแหละ
ลวงหนึ่ง
Long-range turret reported dead.
กระสือกระสือกระสือ ขยันหนีซะด้วยนะ เออ <laughs> แดดหลบอยู่นั่นเลย
กันเลย อือฮึ
โอเค ขอรีกระสุนก่อน
นี่มียานะครับ
เก็บ ได้เลยครับผมมีอันหนึ่ง
There is no turning back. We are committed to this cause.
Your battle awareness is impeccable, brother. How do you hone those instincts?
I reduce all unnecessary chatter.
Ah.
Nothing will escape this crew once it catches fire. Iron Halo online.
ของไหม
Another fight to fight before it rallies more
เฮ้ยร้องไหนโอเคสวย
อะไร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  อืม
ข้างบนไม่มีอะไรครับข้างล่างมีไหม
ไม่ครับไม่มีเลย
ไม่มี <laughs>
Your orders. Purge alien bioweapons.
อืม อืม
โอ้โอ
อืม
ระวังนะครับไอ้นี่มา
อืม โอ้ใช่จ้ะ
Reporting severe wounds.
โอ้ยหลังเต็มเลย
Cadians are running out of
เฮ้ยตัวล่องหนอยู่ที่ผม
How close are you to
โอ้โห
กำลังไปกำลังไป
The objective now. I'm making good time.
เรียบร้อยโดนเมลตาบอมตายแล้ว โอ้ย
มาเลย
เยอะจริงๆเลย
Specialized bioform neutralized.
อืมมาสิ
หมด โอเค ผมกำลังไปช่วย
อืมเข้ามาเลย
Iron Halo Tactics.
อย่า
มีเกาะ
อืม เคลียร์
ขอดูนะ มันมีเม็ดพันธุกรรมแถวนี้ไหม มันชอบสปอนแถวเนี้ย
รับทราบครับ
มีไหม เฮ้ย มี โอเค ผมเก็บเลย
Progenoid in my possession.
อืม
บนนู้นเคลียร์แล้วเนาะ
ใช่คิดว่า
สวยสวยรันสวย มีเมล็ดพันธุกรรมแล้วก็มีบอสรองด้วย สวยเลย
อืม
เลือดเต็มแล้วก็ใช้ยา
Stims administered.
เรียบร้อย รอดจากกะโหลกแล้ว
Be ready. Let me finish what the Cadians started.
Use the codes to prime the bomb and finish its deployment into the crude Promethium well.
ผมวิ่งดูก่อนนะ
Cautiously, if you know what is good for you.
ลองหาพยาบาลนะครับ มันชอบอยู่ตามเนี่ย แล้วไงกล่องน่าจะมีปะ อ้าว ไม่ใช่กล่องนี่หว่า
ไม่มี
Intercepting projectiles.
อืมอะไร โอ๊ย หยุดเลยเวนอืม
ฝั่งนี้ไม่เจออะไร
โอเคครับ
เหมือนกันครับผมไม่เจอ
แน่มีอยู่อันหนึ่ง
Medical resupply encouraged.
ใครเลือดน้อยเก็บก่อนเลยครับ ระเบิดเจาะเกาะ
Fresh munitions.
กดเลยนะ
เอาเลยครับ เนี่ยพยาบาลอีกอันหนึ่ง
ผมขอแล้วกัน
ผมดันระเบิดครับ มันชอบลงมาตรงนี้ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รอยิงรอยิง
อือหือ
นี่แน่ <laughs> เรียบร้อยหายหมด สวย
อืมทำเนื้อไปซะ
First leg of this race is behind us.
คือข้างล่าง
ข้างล่าง
อืม
Iron Halo online. Iron Halo protocol in progress.
อืม
Need only descend into the well now.
อันเดียวเถอะ เฮ้ย สวย อันเดียวเต็มเลย
ไปเลย
ดวงก็ดี เดี๋ยวผมขอไปถ่ายรูป Data ตรงนู้นก่อน
Now let us watch the Xenos burn. There is an observation platform overlooking the Prometheum fields. It will make a good vantage for your ambush.
อือหือ มันดี
New path ahead.
ก็เลย
Enhanced tactic ready. Engaging elite
ดิ้นจังเลยดิ้นจังดิ้นจังเลย
สวยครับ
อืม
หมดเนาะ
เชี่ยหมดแล้วครับ
เฮ้ยหลัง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 เลเวเนอร์
กองบนดินกองบนดิน
มาเลยอืมไปไหนวะ
มันดำดิน
พลาดพลาด
เรียบร้อย
ผมเช็คตรงนู้นก่อน
ผมไปดูแล้วครับไม่มีอะไรเลย
อ๋อโอเค
โอเคตรงนี้ไม่มี
เย้ อ่า สวัสดียายหยีอืม
ไม่อยู่ข้างล่างนี่หรอมั้ง ไม่ข้างล่างก็ตรงก่อน ไฟนอลนั่นแหละก่อนจุดระเบิด น่าจะไม่มีฮะ อยู่ตรงนู้นเนาะ
งั้นไปเลย
We have arrived at Nozick's facility. Run distraction efforts as long as you can.
I will fight in the thick of these Xenos as long as you need.
I will hold you to that.
Are we sure this
ดีนะเจอกระสือตรงนู้นอะ <laughs> ถ้าเจอตรงนี้นี่ทางที่เล่นโคตรน้อยเลย
ตรงนี้วิ่งอย่างเดียวเจมส์
ตรงนี้
อืม อืม
ไม่อยู่ตรงนี้มั้ง นี่ไง สวยครับ
เย้ไปไม่ก่อนนะ
เก็บไปเลยครับ
โอเค
รีเลือดเลย <laughs> ผมมีบั๊กโกงอยู่
Zone secure.
มันน่าจะได้ทุกคลาสเนาะมันไม่ได้แค่2คลาสเลย
เงินกัน
พยาบาลครับ
Medical resupply encouraged.
รับทราบ
นี่ระเบิดเลย เก็บเอามาก็ได้
Dig in. We need that bomb triggered for optimal yield. Orbital scan estimates the bulk of the swarm will not be in position for a while yet. Keep your heads and get it done.
สแตน บาย
The swarm is upon us.
กดเลยฮะ กดแก้เลย
Yes sir อืม เอาไปฝั่งนู้น
เอาเนี่ยมาแล้ว เอามันไปเอามันวิ่งข้าม ติดอยู่มั้งได้อยู่มั้ง
เลยจุดเลยจุดเลย Let them burn.
The bulk of the swarm is continuing along predicted paths. Continue.
Holy
ฟันยังไงทะลุมาข้างหลังดิ
อืม บล็อกไม่ทัน
สตันมันก่อน
Elite level Xenos. Pacify.
อุ้ยอืม
สักครู่สักครู่สักครู่อืม อืม ตายได้แล้วอะไรเราเตอร์ชีวภาพ อืม
Fuel control reset. Engage
เติมกระสุนเติมกระสุน
stratagem.
เปิดแก๊สก่อน
มาจาก เหมือนจะมาจากข้างหลังอ๋อข้างในนี่ตรงกลางตรงกลางกลาง
มาแล้ว
โอ้ยโดนระเบิดตัวเอง
ถ้างั้น
Halfway there, Ghost. Keep it up.
โอ๊ย
โดนระเบิดเดี๋ยวผมไล่ค่ายพวกตัวยิงฮะ ระวังสปอร์นะครับมีสปอร์ด้วยนะ
อืม รับทราบ
อันนี้ตัวแรงเลยสปอร์เดี๋ยว
On our position. Iron Halo online.
โอ้ย
ไปไหน อืม
มันเปิดอีกรอบได้เออ
ได้ครับได้ได้
ได้ได้ได้ เดี๋ยวผมกดให้ เปิดแล้วครับ
กดแล้ว
ผมขอ resupply แป๊บนึง
Has almost fully committed. Be ready for my mark.
มาช่วยแล้วอืม
Refilling magazines.
อืม
You are clear to detonate.
สวย
Rotten bastards. Yes, Captain. You heard him.
ไหนดูที่กี่นาที
อืมงดงาม
ได้ทั้ง Data 2อันแล้วก็ได้ทั้ง EXP
Swarm annihilation confirmed.
อิ่มอิ่ม
Excellent work. Move to extract.
เฮ้ย
ยานล่วงมาที่กลับไง
อืม อืม